สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแจ้งพี่แจ้งน้องครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านนาโพตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่ง หงฮัดบิน บั้งที่สอง ออยเจริญ บั้งที่สาม มหาเทพ มัดเด็ดครับ บั้งที่สี่ ไอโดผ้าเพิ่น บั้งที่ห้า ไอโดผ้าเพิ่น บั้งที่หก ปอเทวดาบวกเทพกาโน บั้งที่เจ็ด มหาเทพ บั้งที่แปด มหาเทพ บั้งที่เก้า ชัยเจริญ บั้งที่สิบ สอแท็กเตอร์ บั้งที่สิบเอ็ด สอสวรรค์สร้าง บั้งที่สิบสอง พรแสวง บั้งที่สิบสี่ สอสมหวัง บั้งบั้งที่สิบสาม สอสมหวัง บั้งที่สิบสี่ แอดเทวดา มัดเด็ดครับ บั้งที่สิบห้า เหน่งน้ำชัย บั้งที่สิบหก เหน่งน้ำชัย บั้งที่สิบเจ็ด เทพสมพร บั้งที่สิบแปด กรวี บั้งที่สิบเก้า เวชสุวรรณ บวกชาเจริญ บั้งที่ยี่สิบ ไอโดพาเพิ่น บั้งที่ยี่สิบเอ็ด ชาเจริญ บั้งที่ยี่สิบสอง ทองภักดี ยี่สิบสาม ทองภักดี ยี่สิบสี่ ทองภักดี สามบังเลยนะครับ ยี่สิบห้า มหาเทพแปด ท่อแปดนะครับ เพื่อบังไฟลานเองครับ ทีมงานจาระสาธุนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC ครับ บ่ได้เกี่ยวข่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ